อ๋อว่าไง เฮ้ยไอ ไปโอเคเจอกันนะคะ บ๊ายบาย ไปเที่ยวกันไหมคะ แล้ววันนี้กุ้งกิ้งขอแนะนำ 12 Plus Snail Whitening ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวกาย บำรุงผิวด้วยส่วนผสมจากเมือกหอยทากกินโสม ไปอาบน้ำกันดีกว่านะคะ ครีมอาบน้ำตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมจากเมือกหอยทาก ซึ่งไม่ใช่เมือกหอยทากธรรมดานะคะ เป็นเมือกหอยทากที่กินโสม ซึ่งเปี่ยมไปด้วยสารอาหารบำรุงผิวถึง 6 ชนิดนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะหอมมากๆเลย หอมติดทนยาวนานทั้งวันเลยนะคะ สะอาดล้ำลึกนะคะ แถมยังได้รับการบำรุงผิว 10 ประการด้วย ผิวใสเด้งสุดๆไปเลยนะคะ เอาละค่ะอาบน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และอีกตัวที่กุ้งกิ้งเนี่ยจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย 12 Plus Body Lotion Snail Whitening นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะจะมอบคุณค่าถึง 10 ประการเลยในการบำรุงผิวกายนะคะ เอาเนื้อให้ดูก่อนนะคะ นี่นะคะ วิธีทาของเขานะคะก็คือตบยืดปั่นตบนะคะ ก็จะมีความยืดแบบนี้นะคะ แล้วก็ปั่นปั่นก็คือตบแบบนี้ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะก็จะช่วยเรื่องทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นไร้ความหมองคล้ำจุดด่างดำต่างๆนี่ดูจางลง สีผิวดูสม่ำเสมอขึ้นนะคะทาแล้วจะลื่นไปกับผิวเลย นอกจากนั้นจะทำให้ผิวดูสม่ำเสมอ ริ้วรอยต่างๆเนี่ยนะคะ ก็จะดูจางลง แล้วก็ผิวแลดูอ่อนเยาว์ให้ความชุ่มชื้น นุ่มนวลแล้วก็ให้ผิวที่เรียบเนียนด้วยค่ะ ดูสิ ผิวดูใสมากๆนะคะทาแล้วผิวจะดูชุ่มชื้น ใสเด้งทั้งวันเลยค่ะฉ่ำวาวอย่างเงี้ยทั้งวันเลยเอ้มีอีก 2 ตัวนะคะ ก็จะมีตัวนี้เลย เป็น 12 Plus Roll On Snail Whitening ค่ะ ตัวนี้นะคะ จะช่วยในการระงับกลิ่นกาย เขายังให้ผิวใต้วงแขนของเราเนี่ยนะคะ ขาวเรียบเนียน แห้งเร็วไม่เหนียวเหนอะด้วย และนอกจากนี้นะคะเขาบอกว่านี่เลย less shave นะคะ ก็คือทำให้เราไม่ต้องโกนขนบ่อยๆ หรือว่าขนเนี่ยขึ้นน้อยลงนั่นเองนะคะ มีอีกตัวนะคะสำหรับใครที่อยากจะออกไป outdoor แล้วรู้สึกว่าในระหว่างวันเนี่ยเหงื่อออกร้อนนะคะ แล้วก็เหนียวเหนอะหนะตัวอาจจะรู้สึกไม่สดชื่นนะคะ ก็สามารถทาตัวนี้ได้เลยนะคะตะดัมแป้งหอมเย็น Whitening Complex นะคะ ตัวนี้หอมเย็นนะคะ หอมสดชื่นมากก็คือเมืองไทยอากาศร้อนนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยเหงื่อออกง่าย มันจะทำให้เหนียวเหนอะหนะตัวด้านในเนาะเพราะว่าทั้งร้อนทั้งเหนียวเหนอะใครที่ไม่ชอบความรู้สึกนั้นนะคะ ก็ทาตัวเนี้ยบริเวณลำตัวนะคะทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะระหว่างวันด้วย เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ เวลาอยากจะออกไป outdoor นะ ขณะเที่ยวกินเล่นมาทั้งวันอย่างนี้ ผิวยังดูขาวใสเด้งอยู่เลยค่ะ